ไม่อยากจอดรถทิ้งไว้ ไม่อยากรอเคลมรายวัน อากาศก็ร้อน ใจก็ร้อน ทำสีด่วน รับรถภายใน 1 วัน เป็นไปได้ไหม
ได้แน่นอนค่ะ
ที่ ฮอนด้า ราชามอเตอร์มหาสารคาม มีบริการงานซ่อม Quick BP
สามารถนำรถเข้าซ่อมสีตอนเช้า แล้วรับรถตอนเย็นได้ ด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัยของเรา พร้อมทีมช่างที่มีประสบการณ์ และห้องอบที่ได้มาตรฐาน
สำหรับงานซ่อมสีด่วนนั้นต้องเป็นงานซ่อมสี 1-2 ชิ้นเท่านั้น หลังจากประกันออกใบเคลมให้แล้ว เช่น เป็นแผลครูด ไม่บุบไม่งอ ไม่พับ แผลเล็กๆ เช่นครูดฟุตบาท รอยข่วน บุบลักยิ้ม กันชนด้านหน้า กระจกมองข้าง หรือชิ้นสเกิร์ต
ส่วนการติดต่อซ่อมสีนั้นสามารถทำได้ง่ายๆขั้นตอนที่ 1 ติดต่อแผนกซ่อมสีและตัวถัง หรือโทรเบอร์โทร 043-722-718 เพื่อนัดหมาย ขั้นตอนที่ 2 กรณีมีประกันภัยให้เตรียมใบเคลมและใบขับขี่ ขั้นตอนที่ 3 นำรถเข้ามาตามวันที่นัดหมายก่อนเวลา 9 นาฬิกา
เพียงเท่านี้ลูกค้าก็ไม่ต้องเสียเวลาจอดรถซ่อมสีหลายวันแล้วค่ะ
เพื่อให้รถของคุณได้รับบริการซ่อมสีที่ได้มาตรฐาน เชิญใช้บริการ Quick BP ที่ Honda ราชามอเตอร์มหาสารคามนะคะ